รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
T V Pool Tonight.
สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที
ดีค่ะ ที วีพู Tonight ค่ะ
วี Pool Tonight ค่ะ
พี่แจ๊คค่ะ ตอนนี้ดีใจมาก ๆ เลย
ทำไมคะ
ที วี Pool Official Line ของเรานะคะ มียอดคนโอ้โห
ถูกต้อง
เข้ามาแบบว่ากด add เป็นเพื่อน
สามหมื่นล้านแล้วค่ะ
สุดยอด
ไม่ถึงค่ะ แต่ว่าก็ต้องขอขอบคุณนะคะ กระแสตอบรับที่โหลดนะคะไลน์ของพี่แจ๊กกะลีนมีทั้งฟินเวอร์พัง
ค่ะ เห็นพี่แจ๊คดิเห็นพี่แจ๊คน่ารักอ่ะ
ใช่ นะมีพี่ต้อย มีพี่ติ๋มด้วยนะคะ
ค่ะ
มีหมอกฤษคอนเฟิร์มแล้วก็พี่เต๋าทีวีพูนะคะ
อืม
ก็ติดตามดูได้กับ Official Line ของเราค่ะ มีข่าวบันเทิงด้วย แล้วที่สำคัญลุ้นรับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตั๋วเครื่องบิน
อ่า
บัตรที่พักสุดหรูนะคะ แล้วก็ ไอโฟน หก ด้วยอยากได้จังเลยอ่ะ
อืม อยากได้บ้างอ่ะพี่แจ๊ค
โหลดเองร่วมสนุกเองแล้วกันนะคะ
<laughs> ค่ะ
ที่สำคัญได้ข่าวบันเทิงด้วยนะคะรสแซ่บผ่านมือถือของคุณเลยละค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะ ถ้าอยากจะดูข่าวบันเทิงรสแซ่บผ่านหน้าจอ
อืม
เราจัดเต็มๆเลยดีกว่าค่ะ กับช่วงนี้ค่ะ Star News
ตานิว
รุดกงข่าวปลื้มนางเอกวิกน้อยสี
ใครอะมีด้วยเหรอเพราะปกติผมมันก็ไม่ค่อยรู้จักใครยิ่งถ้าเป็นรุ่นเด็กๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยต้องบอกว่าเราแทบจะไม่ได้เจอเลยอะเพราะว่าปกติเวลาผมไปงานก็อย่างเงี้ยฮะก็คือมีอีเวนต์เจอกับแฟนคลับมากกว่างานประกาศรางวัลอะไรพวกนี้ผมก็ไม่ได้ไปอันนี้แทบไม่ได้ไปเลยก็เลยคิดว่าไม่มีนะนึกไม่ออกเหมือนกันว่ามีใคร
เต็มอิ่มจุใจมีที่นี่ที่เดียวกับรายการ ที วี Pool Tonight เวลาเดียวเวลาเดิมเวลานี้เลยค่ะ
ยี่สิบนาฬิกาสิบนาทีเป็นต้นไปนะจ๊ะ
ทางช่องไทยทีวีดูดีๆ กดเลขเจ็ดไฮเดฟค่ะ ทางนี้เนาะทางนู้นทางนี้ทางนี้ วันนี้เราลาไปแล้วล่ะค่ะ
<laughs> ค่ะ
เจอกันใหม่พรุ่งนี้รับรองว่าแซ่บแน่นอนนะคะ ขอลาไปโพสต์ก่อนนะกันค่ะ โพสต์ท่านะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
T V Pool Tonight.